พาลูกพาเต้า ไหว้แม่ย่านางมื้อสงกรานต์ก่อนพี่น้องก่อนออกเดินทาง บ่มีแพ บ่มีนี่ มีแต่10 นิ้วกับขันห้านี่ล่ะน้ำอบน้ำหอม
ลูกหลาน เดินทางปลอดภัยไปตลอดปลอดภัย หาเงินมันมา
ร่ำรวยร่ำรวยเจริญก้าวหน้าสำคัญที่สุดคือเดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อแม่เด้อสาธุ
นี่เอาวาง
วางวางขึ้น
วางถึงเลยป่ะ
ว้าว สวยงามเหมือนกันแบบนี้ โอ้ยแค่ว่า น้ำอบน้ำหอมนี่ล่ะ แน่ไปเล่นขันหา ลูกก็ได้ นี่ใส่หน้ารถนี่ลูก
ซิด
รู้จักซิดไหม
จากซิดไหม
หลายๆเออ ที่ซิดใส่เจ้าของ
มันโดนแล้วเนี่ย
เชิบเชิบเออ มา อ่ะ โอ้เป็นบ่น้อลูกก็ได้
ดูจอเห็นคนไหม
เออ
หันกล้องไปใส่คนเออ ไปย่างคนไป
ปลอดภัยทุกเส้นทางเลย อ้าวสงกรานต์
โอ้ my god
ไปเฮาวันนี้มาเลี้ยงพอกันอยู่วัดหลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคายค่ะ
ปิดไง